วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง หนึ่งถึงหก พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบ ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ จมบวย เอฮิเมะบุกพ่ายเจฟขาด หนึ่งห้า ศึกเจลีกสอง นัดที่ห้า เอกนิษฐ์ปัญญาได้ลงด้วย เอฮิเมะ เอฟซี นะครับบุกแพ้เจฟยูไนเต็ดชิบะ หนึ่งประตูต่อห้า ในศึกฟุตบอลเจลีกสอง ฤดูกาล สองพันสิบห้า นัดที่ห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก มีนาคม ณ สนามฟุกุดะเดนิสซิตี้อารีนาเกมนี้ทีมเยือนเอฮิเมะนะครับได้ประตูนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากริวคูโบตะในนาทีที่แปดจากนั้นเจ้าถิ่นก็ยิงแซงรวด ห้า ประตูได้ประตูจากไดอิชิอิกาชวะในนาทีที่ยี่สิบเอ็ดและในนาทีที่ห้าสิบหก สองลูกและฮิโรตะโกยะในนาทีห้าสิบ คอริยอตจูเนียร์ในนาทีที่เจ็ดสิบสองและอากายุกิโยกามายามะในนาทีที่แปดสิบเก้าทำให้เอฮิเมะ เอฟซี แข่งไปห้าเกมยังไม่ชนะเลยเสมอหนึ่งแพ้สี่มีหนึ่งคะแนนรั้งอันดับที่ยี่สิบบ๊วยของตารางคะแนนนะฮะส่วนเจฟยูไนเต็ดชิบะแข่งไปห้าเกมชนะรวดมีสิบห้าแต้มรั้งจ่าฝูงของตารางคะแนนส่วนทางด้านเจ้าบุ๊กซังนะครับหรือปัญญาซังของเราเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกชาวไทยได้ออกสตาร์ทเป็นจริงในนัดแรกด้วยในฤดูกาล สองพันสิบห้า กับ เอฮิเมะ เอฟซี ลงเล่นไป หกสิบสี่ นาทีก่อนโดนเปลี่ยนตัวออกตามแท็กติกโค้ชก็ต้องบอกว่าไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรให้กับทีมนะฮะก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออกสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ เอฮิเมะ เอฟซี จะเปิดรังพบกับคอนซาโดเรซัปโปโรซึ่งเป็นศึกนักเตะไทยชนกันนะฮะในศึกเจลีกสองนัดที่หกในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามมีนาคมตามเวลาประเทศไทยเที่ยงตรงนะครับที่สนามนินจิเนียสเตเดียมนะครับ ด่วนกระหึ่มนิโคลัสมิเกลสันคว้า Man of the Match พาทีมจบอันดับที่หนึ่งฤดูกาลปกติ มิเกลสันนะครับคว้า Man of the Match พาโอนิเซ่จบอันดับที่หนึ่งในฤดูกาลปกติก่อนบินช่วยทีมชาติไทย นิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็คขวาทีมชาติไทยลงสนามช่วยตสกัดโอเดนเซ่ในศึกเดนิสซุปเปอร์ลีกานัดสุดท้ายของฤดูกาลปกติบุกเป็นเสมออวิสโดบ ไอ เอฟ ศูนย์ศูนย์ โดยเจ้าตัวลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนาม เจ็ดสิบแปด นาทีพร้อมคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ โอเดนเซ่นะครับเก็บหนึ่งแต้มสำคัญส่งท้ายฤดูกาลปกติทำให้ทีมจบอันดับที่หนึ่งของลีกก่อนที่จะเข้าสู่รอบ แบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนชิพซึ่งเป็นรอบตัดสินแชมป์และโควต้าฟุตบอลยุโรปขณะมิเกลสันได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเกมนี้อีกด้วยนะครับ ยอดเยี่ยมจริงนะฮะและหลังจากภารกิจกับต้นสกัดแล้วนะครับมิเกลสันเตรียมเดินทางกลับมาร่วมทีมชาติไทยเพื่อลงเล่นเกมอุ่นเครื่องกับทีมชาติอัฟกานิสถานและศึกฟุตบอลเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกกับทีมชาติศรีลังกาวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ต่อไปนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับ ด่วนลูกโซ่เดินทางถึงไทยแล้วนะครับรอรายงานตัวเข้าแคมป์ช้างศึก นักรบตัวเก่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเดินทางมาถึงไทยแล้วก่อนเดินทางมารายงานตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่กำลังจะถึง นิโคลัสมิเกลสันนะครับแบ็คขวาจากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่เดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนรายงานตัวเพื่อเข้าเตรียมเก็บตัวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ โดยลูกโซ่นะครับเสร็จสิ้นภารกิจกับต้นสกัดอย่าง โอ บี โอเดนเซ่ ในนัดสุดท้ายของซีซั่นก่อนที่จะเดินทางมาถึงประเทศไทยเนี่ยทันที ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทั้งสองนัดทีมชาติไทยมีดังนี้ แมตช์อุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ทีมชาติไทยพบกับอัฟกานิสถานตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนัดแรกวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมทีมชาติไทยพบกับทีมชาติศรีลังกาตามเวลาประเทศไทยทุ่มครึ่งที่สนามเดิมราชมังคลากีฬาสถานนะครับโดยทั้งสองนัดนะฮะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และ YouTube Channel บี จี Sport นะครับ ด่วน นิวเอเทลิตนะครับตอบคำถามถึงการไม่มีชื่อติดทีมชาติฟิลิปปินส์รอบนี้ สื่อฟิลิปปินส์อย่าง สปริง ดอท คอม นะครับเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของนิวเอเทลิตในด่านจำนึกของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เพิ่งมีส่วนร่วมกับต้นสังกัดทะลุเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอล เอ ซี แอล เอลีก สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ได้กล่าวถึงการติดทีมชาติฟิลิปปินส์และมีคำถามว่าเจ้าตัวเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วหรือยัง โดยไม่มีชื่อกลับไปติดทีมชาติในการประกาศรายชื่อล่าสุด ทั้งทั้งที่ผลงานของเจ้าตัวถือว่ายอดเยี่ยมมากทั้งในลีกและฟุตบอลถ้วย นิวเอเทลิตเปิดเผยว่าผมไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้มากเกินไปคำตอบคือผมไม่ได้เลิกเล่นทีมชาติผมยังเล่นอยู่และผมก็ค้าแข้งที่ประเทศไทย ผมยังไม่ได้รับการติดต่อจากสมาคมฟุตบอลฟิลิปปินส์หรือ พี เอฟ เอฟ เกี่ยวกับการเข้าร่วมทีมชาติในช่วงที่ผ่านมาซึ่งการพูดคุยระหว่างผมกับเจ้าหน้าที่ที่เกิดขึ้นหลังจากศึกอาเซียนคัพเมื่อปีที่แล้วผมก็แสดงความยินดีกับเฟรดดี้กอนซาเลสผอ.ทีมชาติที่พาทีมเข้าถึงรอบตัดเชือกส่วนชุดเอเชียคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด เราก็เลือกผมไม่มีชื่อติดทีมอย่างที่ทุกคนเห็นผมไม่มีชื่อในลิสต์ที่มีการประกาศออกมา ล่าสุดในด่านลูกครึ่งฟิลิปปินส์อังกฤษในวัย สามสิบห้า ปีกล่าวปิดท้าย สำหรับนิวเอเทเลตนะครับติดทีมดิอัสการ์ดทีมชาติฟิลิปปินส์ตั้งแต่ปี สองพันแปด ลงเล่นไปแล้วถึง แปดสิบสอง เกม โดยในเกมล่าสุดที่ได้ลงเป้าสองให้กับทีมชาติคือเกมบุกพ่ายทีมชาติมาเลเซีย สองหนึ่ง แมตช์อุ่นเครื่องวันที่ สี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ด่วนแฟนไทยเฮ เจลีกสองญี่ปุ่นเตรียมถ่ายทอดสดสู่ประเทศไทยครั้งแรก จะได้ดู เอกนิษฐ์และสุภโชคแล้วทำเอาแฟนไทยนะครับต่างต้องการชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกสองลีกรองของญี่ปุ่นหลังสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยแผงฤทธิ์ร่างทองมีส่วนกับสามประตูทำไปหนึ่งแอสซิสต์พาต้นสกัดทีมญี่ปุ่นคอนเซซัปโปโรบุกถล่มเบลบิกอากิตะไป สามหนึ่ง พาทีมประเดิมชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลในการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกสองฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ได้สำเร็จ ล่าสุดแฟนๆชาวไทยเตรียมเฮเตรียมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลเจลีกสองสู่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อทางที่สั่งทิวพลสังกพันธ์อดีตล่ามชนะทิพย์ของกสินและสุภโชคสารชาติได้โพสต์ข้อความระบุว่าเหมือนไม่ว่าว่าเจลีกสองจะถ่ายทอดสดให้เราได้ดูกันนะฮะก็ถือว่างานนี้แฟนๆชาวไทยเตรียมรอฟังข่าวดีเลยเลยนะครับก็อยากจะชมเหมือนกันนะฮะเจลีกสองของเขานะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ
Crack it.